โค้ชคะ อยากประสบความสำเร็จต้องมีกฎอะไรไหมคะ
โอเค 3 กฎทองคำที่ต้องท่องจำและต้องทำให้ได้นั่นก็คือ 1. กฎของการตัดสินใจ วันนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเด็ดเดี่ยวและตัดสินใจกับชีวิตว่าต้องการให้ชีวิตเป็นแบบไหน ต้องการเปลี่ยนแปลงหน้าตาชีวิตตัวเองเป็นยังไง แล้วตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ กฎข้อที่ 2 ต้องตัดคำว่าล้มเลิกออกจากพจนานุกรมในชีวิตตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคำว่าล้มเลิกอ่ะมันจะทำให้คุณเสียพลังงาน และที่สำคัญ คุณต้องแน่วแน่มั่นคงกับการตัดสินใจในแต่ละครั้งที่คุณได้ลงมือทำเพราะระหว่างทางในการที่คุณจะต้องทำอะไรแปลกๆใหม่ๆแน่นอนค่ะ เสียงรอบข้าง เสียงคนวิพากษ์วิจารณ์ เสียงของคำที่ไม่เห็นด้วย มันย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้ว และถ้าคุณยังฟังเสียงนั้นแล้วล้มเลิกไปก่อนคำนี้มันจะทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ กฎข้อที่ 3 บริหารเวลาให้ถูกกับคนและถูกกับสถานที่ วันนี้คุณต้องจัดการนะคะ เวลาของตัวเองทั้งหมดในชีวิตใหม่ คุณต้องรู้จักใช้เวลาให้กับสิ่งที่มันจะเอื้อให้คุณประสบความสำเร็จ คุณต้องรู้จักการที่เอาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน ไปอยู่กับสถานการณ์ที่มันสอดคล้องให้เป้าหมายของคุณสำเร็จ มันไม่มีประโยชน์นะคะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จแล้วใช้ชีวิตหน้าตาใหม่ แต่ยังอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดิมๆที่คอยดับฝัน ยังอยู่สังคมเก่าๆ แบบนี้ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จ 3 กฎนี้ลองเอาไปทำดูนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปมีสาระแบบนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนเพื่อปลุกไฟกันนะคะ เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาชีวิตตัวเองได้ไม่ว่าจะอายุขนาดไหน แล้วเจอกันคลิปหน้าโค้ชลูน่ากูรูด้านการปรับลุคสวัสดีค่ะ